ระดับที่3ครับ
คูลแพ็คที่เราเอาไปแช่ช่องฟิตแล้วนะครับเราก็มาวางใส่ได้แบบนี้เลยนะ แล้วก็เทน้ำลงไปครับ ตรงบริเวณข้างหลังตรงนี้นะครับเขาก็จะมีช่อง ให้น้ำลงไปที่ถังเก็บข้างล่างนะครับ ได้ประมาณ20 ลิตร เนี่ยครับประมาณนี้ แล้วก็เปิดเครื่องใช้งานได้เลยครับ
หลังจากที่เราใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ปิดตัวฝาครอบด้านบนได้เลยนะครับเขาก็จะมีปุ่มปิดเปิดนะแล้วก็จะมีปุ่มนะครับระดับความแรงของพัดลมนะครับแล้วก็จะมีปุ่มสวิงนะครับปิดเปิดได้โอเคครับเดี๋ยวมาเปิดกัน แล้วก็เลือกระดับ ไปที่ระดับ1ก่อนนะครับ นี่ เย็นอยู่นะครับเนี่ย โหระดับที่2แล้วก็ระดับที่3ครับ อันนี้ปุ่มสวิง ครับหมุนไหม หมุนนะครับซ้ายขวา ตรงที่เป็นบานด้านนอกตรงนี้นะครับเขาจะแยกชั้นบนกับชั้นล่างนะ เราสามารถปรับได้ นี่ครับประมาณนี้ โอเค